คุณนุกมาพร้อมกับเรื่องราวที่คุณนุกเนี่ยได้รับฟังมาจากคุณพ่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับเรื่องของบ้านเก่าของพ่อเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะย้อนเวลากลับไปนานนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราต้องหลับตาแล้วก็จินตนาการย้อนอดีตกลับไปครับ ครึ่งศตวรรษเลยนะฮะห้าสิบปีที่ผ่านมามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณนุก
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณนุกตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จากลาดพร้าวครับผม
อยู่แถวลาดพร้าวนะฮะตอนนี้สัญญาณเสียงของคุณนุกตอนนี้คุณนุกใช้
ครับ
small talk อยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ถอนแล้วครับโอเคดีนะครับพี่แจ็ค
ดีขึ้นดีขึ้นเมื่อกี้เสียงมันไกลๆไปนิดนึง
ครับ
อ่าคุณนุกกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
โอ้ยังไม่เคยคุยกันเลยครับแต่ว่าติดตามมา โอ้รวมยี่สิบปีได้
เนี่ย
ตั้งแต่
เออ
ผมไม่ทันสมายช็อคนะแต่ทันไนตี้ช็อค
ทันในในที่ช็อคผมก็ยังไม่มานะในที่ช็อคผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ที่ฟังแล้วผมอะมาอยู่กับพี่ป๋องช่วงเดอะช็อค
ครับ
เออนะทำไมในที่ช็อคตอนนั้นผมยังส่งเพจเจอร์ไปเลยว่าอ่าฟังอยู่เด็กคอนโดฟังอยู่น่ากลัวมาก <laughs> พี่ป๋องก็อ่านออกอากาศอุ้ยดีใจตอนนั้นนะครับเออมาคุณนุกมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง ย้อนเวลากลับไปนี่ห้าสิบปีที่ผ่านมา
ก่อน ครับผม
เออ
ก่อนอื่นก็ สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วย
ครับ
คืออาจจะตื่นเต้นนิดนึง
ค่อยๆเล่านะสบายๆเลย
เพิ่งโทรมาเล่าครั้งแรกเนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม
ได้เลยไม่ต้องไปคิดว่าจะผิดพลาดอะไรนะเอาเล่าเล่าเรื่องตามที่คุณนุกได้ยินคุณพ่อมา
อ่า
เออ
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ มันเป็นเรื่องของพ่อผมนะ
ครับ
ที่ เกิดขึ้นก็ น่าจะหลายปีละ
ครับ
เพราะว่าพ่อผมเกิดพอศศูนย์เจ็ด
อืม
ช่วง เวลาที่เกิดพ่อผม น่าจะอายุประมาณหกขวบ
ครับ
จะบอกพี่แจ้งนี้นะครับว่า ไอการเจอผีเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ย
อืม
ผมไม่ทราบว่ามัน มันเกิดขึ้นยังไงแต่
อืม
ผมจะแบ่งเรื่องนี้ เป็นประมาณห้าหกพาร์ท
ครับ
พ่อผมเล่าให้ผมฟังว่า ขอขอใช้ภาษาแบบพ่อลูกนะครับ
ครับ
คือเขาจะบอกว่า กูไม่รู้นะว่า คนคนที่เจอผีกันแบบ เจอกันจริงๆอ่ะ
อืม
มันเจอกันยังไงแต่บ้านหลังเนี้ย คือมันหลอก มันหลอกจริงหลอกจังมาก
ครับ
บ้านหลังนี้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับย้อนกลับไปก็ สมัยที่พ่อผมเป็นเด็กอ่ะ
ครับ
บ้าน บ้านฐานะทางบ้านพ่อผมเนี่ย ค่อนข้างจะยากจน
ครับ
ยากจนแบบ ต้องต้องแลกข้าวกินนะครับต้อง
อืม
ทำ ทำแบบไม่ไม่ได้ซื้อข้าวไม่ได้อะไร โทษนะฮะอาจจะสั่นๆนิดนึงเนี่ย
อืมอืมอืมคือทำงานแลกข้าวกินอะสมัยนั้น
อ่าครับผมประมาณนั้นครับ
อืมอืม ครับ
และทีเนี้ยทางทางญาติอ่ะ เขาก็ มีที่ดินแปลงหนึ่ง
ครับ
คือเขาให้อาศัยอยู่แหละ ก็ทาง ครอบครัวพ่อผมเนี่ยทางย่าผมทางปู่ก็ไป ปลูกบ้านอยู่
ครับ
ให้พี่แจ็คนึกภาพบ้านในสมัยสมัยก่อนห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะครับบ้านคนทางภาคอีสานน่ะ
อืม
เขาจะยกพื้นสูงขึ้นไป
ครับ
และบนบ้านจะไม่มีห้องเลย จะเป็นจะเป็นลานกว้างเลย
อืมอืม
บนบนบ้าน
ครับ
เวลานอนก็จะกางมุ้งนอนอย่างนี้แล้วก็จะมี บันได บันไดที่เป็นบันไดลิงอ่ะ
ครับ
ที่เอาไว้ไต่ขึ้นบ้าน
อืม
แล้ว เวลาเวลาเราเลิกใช้บันไดก็จะผลักบันไดออกนอกบ้าน
ครับ
แล้วผูกเชือกไว้
ครับ
อ่ามันก็จะมีห้อง ห้องห้องห้องเล็กๆห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนของพ่อผม
อืม
นะให้นึกให้นึกดีเทลบ้านนิดนึงครับ
ครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมัน มันจะ มันจะเจอเป็นช็อตๆเลยอ่ะอย่าง
อืมอืม
อย่างครั้งแรกที่เจอเนี่ยพ่อผมเล่าให้ฟังว่า มันเป็นวันที่ปู่ออกไป หาหาปูหาปลาเนี่ยแหละ
ครับ
กลางคืนเนี่ยต่างจังหวัดทุ่มสองทุ่มมันก็ดึกแล้วมันก็มืดมากแล้วในสมัยนั้น
อืม อืม ครับ
ย่า ไปปลุกพ่อ
ครับ
ว่า เฮ้ยมาดูนี่
อืม
มึงมาดูนี่ดิอะไรอย่างเงี้ยคือพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนแบบทางภาคอีสาน
อืม
มาดูนี่พ่อก็ออกมา
อืม
ก็คือที่เห็นน่ะตรง หน้าบ้านน่ะ
ครับ
ก็คือเห็น เป็นเหมือนวัว
อ่า
แต่ว่าตัวตัวน้องๆช้างเลย
อ่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
อืมอืมอืม
มาแบบ มาพยายามแบบชนรั้วบ้านชนต้นไม้แบบว่า
อืม
เสียงที่ได้ยินตอนนั้นอ่ะ คือแบบว่ามันแทบจะพังบ้านเข้ามาได้เลยพี่มันแทบจะพังรั้วบ้านเข้ามาได้เลย
ครับ
ด้วยความด้วยความที่มันรุนแรงเสียงที่มันรุนแรงมาก
อ่าอ่า
พ่อผมก็เลยเอาหนังสติ๊กยิง
ครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กอะครับไม่ไม่รู้ไม่รู้เดียงสาอะไรหรอก
อืม
เขาก็ยิงยิงไปมันก็เฉยมันก็เฉยอยู่งั้นแหละ
อืม ครับ
นะครับแต่พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ย พอ ตัดมาที่ตอนเช้าเนี่ยไปดู
อ่า
แม้แต่ใบไม้ ก็ไม่มีร่วง
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่าแล้ว ตรงนี้ก็ตัดตัดจบไป
อืมอืม
ช็อตช็อตหนึ่ง
อ่ะโอเคจบเรื่องแรกก่อนคุณนุ๊ก
อ่าครับผม
สูดลมหายใจเข้าลึก
ผมดูสั่นมากเลยใช่ไหมพี่
ๆเอ อสูดลมหายใจสบายๆไม่ต้องเกรงไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ปิดหน้าจอไลฟ์สดตอนนี้ไม่ได้ดูอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ดูอยู่ครับ
อ่าคุยกับผมอย่างเดียวเลยค่อยๆเล่าค่อยๆลำดับเรื่องมาดีแล้วมาดีแล้วมาดีแล้ว
ครับ
อ่าโอเค
ครับผมอันนี้ก็คือจบไปในใน part แรกแล้วครับ
ซึ่งอันเนี้ย ยังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมฮะหรือว่ามีข้อสรุปตอนท้าย
ยัง มีมีข้อสรุปตอนท้ายครับ
โอเคโอเคมาต่อ
แล้ว อ่า พอจากที่พ่อจบไปอันนี้จะเป็นในส่วนของปู่
ครับ
นะครับ ปู่ผมเนี่ย ด้วยความที่เขาก็อย่างว่าแหละคนอีสานทำโบราณก็จะมีพวกของรักษาพวก
ครับ
เขาอาจจะมีแบบวิชาติดตัวบ้าง
อืม
เขาก็ไปนอน นอนจุดตะเกียง
ครับ
บนแคร่แบบก่อกองไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่ลานบ้าน ก็ให้นึกภาพลานบ้านก็จะมีแคร่มีกองไฟแล้วมีกอไผ่ล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือในช่วงที่ จังหวะ แบบเคลิ้มๆจะหลับ
อืม
ก็คือแกจะตัวชา
ครับ
และพอแกลืมตาขึ้นมาคือ ยืนล้อมแคร่แกเลย
คือ
ก็คือจะยืน
อ่า
ยืนอยู่ประมาณห้าหกคนล้อมแคร่แกเลย
เป็นคนเป็นคนยืนล้อมแกอยู่
ที่เห็นก็ ใช่ครับหัวโล้นๆหัวโล้นๆแล้ว
เออเออเออ
แล้วฟันเนี่ยเขาบอกว่าฟันเนี่ย เท่าประมาณกับ นิ้วโป้งเท้าเราอะครับ
โอ้ย
และตาใหญ่มาก
อืม
แต่ว่าก็คือ แค่ไม่ใส่เสื้อนะครับ
ครับ
มีหมด
ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงยืนล้อมเลย
เออ
ปู่ก็ แกก็มีคาถามีอะไรนิดนึงแกก็สวดแกอะไรมาด้วยความที่เคยบวชเคยอะไรมา
อืม
ก็สวดไปก็หลุดมาตรงนั้น
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็จบไป
อืมอืม
เรื่องของเรื่องของพ่อผมมันจะเป็นแบบ เจอจะๆแล้วก็
อืม
แล้วก็ตัดจบตัดจบไปเลยคือ
ครับ
เขาบอกว่าการเจอผีของเขาอ่ะมันมันเป็นอย่างนี้
อ้ออ้ออ้อ
มันไม่ได้เจออะไรแบบ
เป็นเรื่องเป็นราวคือนึกจะเจอก็เจอไม่มีเหตุผลอะไรเลยเออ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 เข้าใจครับ
แบบ ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ยืดเยื้อ ครับผม แล้วทีเนี้ย อันนี้ก็ตัดมาที่ย่า
ครับ
มีวันหนึ่งที่ว่ากลางบ้านกลางหมู่บ้าน เขาตีตีฆ้องร้องป่าวเรียกประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่เราเคยได้ยินในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ปู่เนี่ยก็ไปฟังผู้ใหญ่บ้านเขาพูดอะไร
อ่า
จริงๆมันมันยังไม่ดึกหรอกครับมันก็ช่วงสองสามทุ่มเนี่ยแหละแต่ว่า
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นสมัยนั้นมันแน่นอนพี่แจ็คมันดึกมาก
อืม
คือแล้วไฟฟ้าไม่มีอย่างเงี้ยก็ต้องจุดตะเกียงเดินไป แล้ว ช่วงที่แบบว่าย่ากับพ่อผมหลับไปแล้ว
ครับ
ก็ได้ยินเสียงผลักกระไดอะ มาชน กับตัวบ้านดังแก๊ก
อืม
และได้ยินเสียง คนเดินขึ้นมาสะบัดเสียงเหมือนสะบัดสโลงอะ
ครับ
สะบัดผ้าขาวม้าปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับแล้วก็วางถุงกระดาษ แล้วทีเนี้ยย่าผมก็บอก พ่อมึงพ่อมึงย่าก็ลืมตาเห็นเห็นเป็นเงามืด
อืม ครับ
ๆแล้วทีเนี้ย พอย่าบอกพ่อมึงพ่อมึง
อ่า
มันกระโดดบ้านเลยพี่แจ็ค
อ่าอ่า
<laughs> นะครับมันก็จะเป็น ไอ้ส่วนของย่าที่ก็ตัดจบไป
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้
กระโดดบ้านหมายถึงว่ากระโดด
กระโดดด้วยความที่บ้านมันเป็นลานกว้างๆพี่แจ็ค
อ่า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 
นึกออกไหมครับ
ฮะ
มันไม่มีห้อง
อ่า
เดินไปก็เป็นนอกชานเลยกระโดดกระโดดจากตรง
ครับ
ตรงที่ คือที่นอนกับ
อ่า
ที่เดินขึ้นมาคือมองเห็นเลยพี่แจ็ค
ครับ
ครับก็คือกระโดดบ้านไป
อ่า
ก็คือ จบไปในส่วนของย่า
อ่า
แล้วก็ เรื่องสิ่งสิ่งพิเศษของบ้านหลังนี้คือ
ครับ
แม้แต่กลางวันพี่แจ็ค
อืม
เนี่ยอย่าง ผมนั่งคุยกับพี่อยู่บนบ้านเนี้ย
ครับ
เสียง โอ๊กจากข้างข้างล่างใต้ไม้กระดานอะไม้กระดานคนบ้านคนอีสานเขาจะปลูกไม้ห่างๆปูไม้ห่างๆมองเห็นข้างล่าง
อืม ครับ อืม
เนี่ยมองลงไป หัวนี่ชน ชนกับ พื้นบ้านเลยพี่ยกสูงอะ
ก็ ก็คือตัวสูงเดินหัว
ครับ
โขกพื้นบ้านที่มันยกสูงอยู่
เดิน
อ่า
เดินเห็นแตะหัวไปเลยครับ
อ่าอ่า
อันนี้ก็คือตัดจบไปอันนี้ผมจะเล่าแบบรวบรัดนะพี่เพราะเรื่องของผมมัน
ครับ อ่า
มัน ไม่ค่อยเป็นสตอรี่เป็นเรื่องราวเท่าไหร่
ครับ
และทีเนี้ย พอพอเริ่มมาอยู่สักพัก
อืม
ปู่ย่าก็เริ่มเริ่มเอาไก่เอาเป็ดเอาหมูมาเลี้ยง
ครับ
ครับ พอเลี้ยงเนี่ยช่วงที่ ช่วงที่ยังเป็นแบบ ลูกเจี๊ยบอะไรพวกนี้
ครับ
ปกติครับ ไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
แต่พอโตขึ้นมา เริ่มเป็นหนุ่มเริ่มอะไรเงี้ย
ครับ
แค่ต้อนหมูเข้าคอกอะพี่แจ็ค ก้านมะยมมาครับ
อืม
ตีหมูหลังหักตายครับ
เฮ้ย
เรื่องจริงครับ
อ่า
แค่แบบว่าพี่แจ็คนึกภาพออกครับตอนตอนสัตว์เข้าคอกครับ
ครับ อืมอืมอืม
ก้านมะยมตีหมูหลังหักตาย
อ่าเข้าใจแต่มันมันมันความเป็นไปได้มันแทบจะ <laughs> เออ
อ่าครับ
อ่า
ไก่ เป็ด
อ่า
ตายยกคอกเลยมีมีสิบตัวก็ตายสิบตัว
ตายแบบไม่รู้สาเหตุ
ครับ
อืม
คืออ่าถ้าปัจจุบันเราสันนิษฐานได้ว่าเป็นโรค
อืมอืม
อันนี้ก็
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วทีเนี้ยพอมันมันเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อย work ละ
ครับ
ก็เจอทุกวันครับบ้านหลังนี้อย่างที่พ่อบอกมันหลอก หลอกแล้วหลอกเล่า
อืม
ก็ไปเชิญหมอธรรมมา
ครับ
หมอธรรมก็บอกว่าเนี่ย พวกมึงอะ ปลูกบ้านทับบ้านมันเลยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยมันกินสัตว์สี่ขาหมดแล้วนะ
ครับ
เนี่ยมันจะกินสัตว์สองสองขาแล้ว
อืม
ก็ถ้าไงก็ย้ายออก
ครับ
ไปหาที่อยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความจนนะพี่มันก็
อืม
ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นก็ต้องทนอยู่ต่อ
ครับ
ผมก็ยอมใจเขาเหมือนกันนะว่าเขาไม่กลัวกันเลย
อ่า อ่า
วิถีชาวบ้านครับ ตื่นเช้ามา ก่อไฟนึ่งข้าว
ครับ
พี่แจ็คเคยเห็นเวลาฟืนมันแตกไหมครับ
อืมเคย
แปะแล้วมันจะมีไฟ แบบละอองไฟลอยขึ้นไป
ครับ
ไปติดขื่อบ้านไฟไหม้พี่
อืม
ไฟไหม้ทั้งหลังวอดทั้งหลังเลยครับ
เฮ้ย
สรุปก็ต้องได้ย้ายออกจริงๆอยู่ไม่ได้
ครับ อ่าอ่า
แล้ว ที่ดินแปลงนั้นจากที่พ่อผมอยู่จนทุกวันนี้
อืม อืม
เป็นป่ารกร้างครับไม่มีใครทำอะไรได้มันจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม
ครับ อ่า
เจ้าของที่เป็นญาติผมไม่ห่วงครับ
อ่า
ถ้าใครอยากไปลองกางเต็นท์นอนเล่นสักคืน
อ่า
ถ้าผ่านไปที่ยโสบอกได้ครับผมอยู่ในอำเภอเมือง
อ่า ครับ อ่ะทีนี้เนี่ยที่หมอธรรมบอกว่าไปปลูกบ้านทับบ้านเขาหรือว่าบ้านบางสิ่งบางอย่างเขาขยายความไหมครับคุณนุกว่าตรงนั้นมันมีอะไร
จริงๆ พื้นพื้นที่แถวนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็น คือชื่อชื่อชื่อหมู่บ้านมันชื่อหมู่บ้านนานาดีน้อยครับ
ฮะ
พูดได้ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
แต่จริงๆชื่อมันคือชื่อที่คนหมู่บ้านนั้นเรียกคือชื่อบ้านนาซวย
ครับ
คือหมู่บ้านเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ เคย เคยเป็นโรคหาและตายตายกัน
อืม
เมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับ
ครับ
ตายกันเป็น
อ๋อ
เป็นเบือเลยแต่ก็
อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะตรงนี้ด้วย
อืม
ก็คือหมู่บ้านเนี้ยมันมีชื่อมันมีชื่อหลักอยู่แล้วเนี่ยที่ผมพูดให้พี่แจ็คฟังแต่ว่าคนคนโบราณลูกหลานที่โตที่เนี่ยเขาก็จะเรียกแต่ชื่อบ้านนาซวยบ้านนาซวยเนี่ยตลอด
ครับ อืม อ๋ออืมผมว่านะหนึ่งคือการการเรียกเหมือนเป็นการแช่งพื้นดินพื้นที่ของตัวเองยังไงก็ไม่รู้ เออเป็นไปได้ไหมครับว่าตอนนั้นนะที่บอกว่าเป็นโรคหงโรคหาอะไรกันเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ใช้สำหรับฝังศพ มาก่อน มีความเป็นไปได้ไหม
อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ตรงตรงนั้นน่ะมันไม่ใกล้บ้านคนเลยครับมันเป็นปลายนาพี่มันเป็น
อ่า ครับ อืมอืม
มันเป็นบ้านที่อยู่ติดนาเลยครับ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คือมีคนมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆอ่ะเยอะแยะไปหมดแต่ว่าที่ตรงนั้นอ่ะไม่มีใครแตะเลยครับแล้ว
เออ อืม อืม ครับ
พ่อบอกว่ามันจะเป็นแค่ในบริเวณบ้านครับมันจะไม่หลอกนอกบ้านเลย
อืม ครับ
บ้านหลังนี้
เอออ่าและอันนี้ย้อนกลับไปตอนแรกนิดนึงช็อตแรกที่ที่คุณยายเรียกตัวของ คุณนุกไปดูที่เห็นบอกว่าเป็นวัวตัวใหญ่
เรียกตัวคุณพ่อไปครับ
เออเออคุณพ่อไปดูมันคืออะไร
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับมัน
อ่า
พ่อบอกว่าผีผีบ้านนอกเนี่ยมันหลอก
อืม
มันหลอกแบบ หลอก จริงๆเลยนะพี่แบบให้เห็นจะๆเลยแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวมากนะพี่
อืมอืม คือก็อาจจะออกมาในรูปร่างของสัตว์ ลักษณะใดลักษณะหนึ่ง
ครับผม จริงๆมัน
อืม
เรื่องที่พ่อผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบ
อืม
ตัดจบในสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจรู้รู้แต่ผมกำลังคุยคุยถึงเรื่องแรกอยู่ว่า
อย่าง
สิ่งที่เจอเป็นไปได้ไหมผมกำลังจะหาบทสรุปมานะเอ้ยวัวธนูควายธนู หรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ออกมาในรูปลักษณ์ของสัตว์อย่างที่อืมอย่างที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปหรือเปล่าอันนี้คุณพ่อก็ไม่มีคำตอบเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ครับก็ไม่ก็ไม่ได้มีคำตอบตรง
อืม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 นะครับก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อเจอมาคือ คนสมัยนั้นยุคนั้นสมัยนั้นนะครับบางทีเขาจะเจออะไรอย่างเงี้ยคือเจอเป็นช็อตๆคือนึกจะเจอก็เจอเจอแล้วก็อยู่ในความทรงจำว่าเฮ้ยเคยเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่การเจอในที่เนี้ยของคุณพ่อครับคือเจอในบ้านหลังเนี้ยในพื้นดินผืนดินผืนเนี้ยที่บอกว่าเป็นที่สามเหลี่ยมเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นพื้นดินพื้นที่อาถรรพ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ที่แปลงนั้นเป็นสามเหลี่ยมครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
ผมได้มีโอกาสไปเที่ยว
อืม
ที่บ้านก็
ฮะ
ได้ไปขี่มอไซค์วนดูครับเพราะว่าผมเกิดไม่ทันไงผมอยากเห็น
อ่าอ่า ครับ
แต่โชคดีมันยังอยู่ให้ผมเห็นอยู่
อืมนะฮะก็คือกลายเป็นป่ารกร้างไปเป็นที่เรียบร้อยตรงนั้นนะนะ
ครับ
อ่าโอเคได้ฮะคุณนุก
นิดนิดนึงนิดนึงครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าต่อไป
อืม
โอกาสหน้าผมก็เดี๋ยวจะเรียบเรียงแบบ
ครับ
เป็น เรื่องแบบเรียกว่าเรื่องช็อตแล้วกันพี่
อืม อืม
แบบอาจจะเรื่องเรื่อง เรื่อง สักสิบช็อตอย่างเงี้ยช็อตละ
อืม
สองถึงสามนาทีอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนิดเดียวพี่นิดเดียวพี่แจ็คเนี่ย
อ่าอ้าว
ที่ที่บ้านพ่อผมเนี่ยที่ยโสธรเนี่ยมันจะมีวังปลาอยู่วังหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าวังผีหลอก
อืม
ก็ก็คือเป็นเป็นเป็นเหมือนหนองน้ำเนี่ยพี่แต่เขาเรียกวังอะนะ
ครับ ครับครับ
ก็คือคนเนี่ย คน หมู่บ้านพ่อผมเนี่ย
อืม
ไปทอดแหกลางวันนะพี่
ฮะฮะ
และจังหวะที่ทอดแหเสร็จปุ๊บเราก็ต้องลงไปลงไป คำคำใช่ไหม
ครับ
เขาไปคำเจอโอ้เขาดีใจว่าเขาได้ปลาตัวใหญ่
อ่า
แต่พอเขาจับไปมันเป็นมือคน
อ่า
เนี่ยแล้วเขาก็ วิ่งหัวฟูขึ้นน้ำก็เป็นไข้เป็นอะไรไปมันจะเป็นเรื่องประมาณนี้ครับพี่
ครับ อ่าโอเคได้แต่ครั้งหน้าเนี่ยคุณนุกต้องต้องสัญญากับผมอย่างหนึ่งก่อน ว่าครั้งหน้ามาเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเราทำความรู้จักกันแล้วนะครั้งหน้ามาไม่ต้องตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ ครับไม่ตื่นเต้นแล้วครับพี่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วพี่
สบายสบายเลยนะ เออนะครับก็ถือว่าเอาประสบการณ์ต่างๆนานาที่ไปเก็บเกี่ยวมามาเล่ามาแชร์พวกเราเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
ครับ
นะผมกลัวคุณนุกหายใจไม่ทันไม่ใช่หรอก เออโอเคได้คุณนุกขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าพวกเราได้ฟังกันครั้งหน้าค่อยๆลำดับมานะ
ได้ครับพี่
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ